สมาชิกสภาท้องถิ่น สามารถที่จะคัดค้านการรับเอาข้าราชการนะครับมาปฏิบัติงานในท้องถิ่น การรับโอนการบรรจุแต่งตั้งอะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ยสามารถกระทำได้หรือเปล่านะครับก็มีท่านสมาชิกสภาสอบถามกันเข้ามานะครับคำว่าท้องถิ่นในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล และก็องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ในการรับโอนย้ายข้าราชการท้องถิ่นนะครับตรงนี้เขาให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทนั่นเองนะครับเพราะตรงนี้เป็นตรงนี้กฎหมายเขาให้อำนาจของท่านนายกซึ่งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของสมาชิกสภาเนี่ยไม่สามารถจะไปคัดค้านได้นะครับเพราะหน้าที่ของเราเนี่ยเป็น ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ตรงนั้นแต่ว่าสมาชิกสภานั้นมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของกิจการสภานะครับเช่นการให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาการให้ความเห็นชอบข้อบัญญัติงบประมาณหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือการควบคุมการปฏิบัติงานของนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถคัดค้านกรณีที่นายกเขารับโอนย้ายข้าราชการมาปฏิบัติงานในท้องถิ่นนั้นๆได้นะครับ